จูบลา ก้อย รัชวิน น้ำตาไหล เผยข่าวเศร้า ตั้งใจพาไปอยู่บ้านใหม่ด้วย ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ คลิปเศร้าทั้งบ้าน แม่คงจะคิดถึงหนูมากๆ แล้วเราคงจะได้พบกันอีกครั้ง ก้อย รัชวิน น้ำตาไหล แจ้งข่าวเศร้า ขอบคุณมากสำหรับช่วงเวลาดีๆ ตั้งใจจะพาไปอยู่บ้านใหม่ด้วย ก้อย รัชวินโพสต์คลิปน้ำตาไหลขณะที่พร้อมด้วยตูน อาทิวรา สามี น้องทะเลลูกชาย มาร่วมส่งครั้งสุดท้ายอาลัย ป้าเรนโบว์ สุนัขที่จากไปด้วยความผูกพันกันนับสิบกว่าปี ทั้งก้อยและตูนต่างก็จูบลาป้าเรนโบว์ โดยเขียนแคปชั่นสุดเศร้าอาลัย พาทะเลมาส่งป้าเรนโบว์ ขอบคุณมากนะสำหรับช่วงเวลาดีๆตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา ตั้งใจว่าปีหน้าบ้านใหม่เสร็จจะพาหนูลงมาอยู่ที่ภูเก็ตด้วยกัน แต่หนูก็ไม่รอแม่เลย ดีที่อย่างน้อยทะเลก็ยังได้ทันเจอป้าเรนโบว์ ขอให้หนูไปอยู่ดาวหมาบนฟ้าอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เห็นสายรุ้งทอพาดผ่านบนท้องฟ้า แม่คงจะคิดถึงหนูมากๆ แล้วเราคงจะได้พบกันอีกครั้ง โดยมีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจด้วยจำนวนมาก